ยองนี่แหละตอนเช้าเฮ้ย <laughs> สิหรูหราอีหยังเด้ สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง สองเอื้อยน้องพากันลงเลาะท่ง เลาะแล้วก็ขึ้นมาหักหน่อไม้จ้า
สบายดีพี่น้อง นี่เด้อ จัดเลยนะ
จัดเลย
บ่เอาหลายดอก เอาลงไปอันดองไว้ มันปล่อยให้มันขึ้นซะเนาะ
ตัวใด
เอ้ย เลือด
อีหยังมาแต่ไส
เกาจนเลือดซะ
น้ำไฮ่นาน่ะ มันบกลงเลย อันบัดเทื่อว่าอันเฮาดำแล้ว แล้วเอาปลาปล่อยลงจักท่งสิบ่ดีบ่ คือสิคัก
อันนี้ว่าหั่นได๋
เออ อยากลองเบิ่ง <laughs> มันสิยัง
เอามาให้บ่ดำแล้วถุง
เออ ก็ลอง
คิดเอาบ่
ฮะ
เขาสิบ่คิดเอาบ่
ห่วย ไผสิมาคิด เฮาก็ฮู้แต่ว่า เฮาก็ฮู้แต่ว่าเฮาปล่อยปลา
ลองหน่อยๆก่อน มา มา มาเจอของแท้ แอน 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 ตุ๊บ เดี๋ยว
ป๊าด คักอีหลีอีหลอ หมากโมหมากแตง
จักหน่อวะ
เออ มีคนถามมาอยู่ว่าพันธุ์อะไรนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่ น่าสิเข้าไปตอบอยู่แวบๆนะ พันธุ์หยังเจ๊ เอ้า
บ่ฮู้ แต่เขาเอิ้นว่าไผ่แล้งนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าพันธุ์หยัง
ซื้อมาแต่ไทย
ซื้อมาจากไอ้พังนะเนาะ ซื้อมาจากไอ้เขมราฐ
ซื้อมาจากเขมราฐ
แต่ 8 ปีคืนหลังพุ้นนะ แต่เจ๊คำมาแต่กรุงเทพฯ บ่แม่นว่า
เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง ป๊าดโธ่ เบิ่ง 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 สินับเบิ่งกันก่อนนี่ หนึ่ง เอาเรียงไปก่อน สอง สาม สี่ ห้า
เราจะเอาแต่หน่อสูงนะจ๊ะ
หก เจ็ด แปด เสียงหัวหน้า เก้า โอ้โห 10
เอาอยู่บ่เนี่ย
นี่แหละตัวหนาวนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
10
อันนี้ก็ปล่อยให้น้ำขึ้นขึ้นเนาะ ทำไมมีหน่อน้อยอีก สิไปสับไอ้หน่ออื่นอีกแหละ
เอา 11 12 น่ะปล่อยแม่นบ่
ปล่อยให้เป็นพันธุ์
<coughs>
เพราะว่าตัวนี้เริ่มโก่งเลย สิเอาออก
ถ้าเอาหมดจริงๆ กะ 2 4 6 8 10 11
14 อุ้ย หลายอยู่
11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 เนาะ รวมทั้งหมดได้ 24 แต่ว่าเฮาเอาบ่เบิดพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ยาวพอ
ตัวนี้ก็จะปล่อยขึ้นแล้วนะนี่
ปล่อยบ่
ปล่อยแล้ว ทำพันธุ์ใหม่เลย เพราะว่าตัวนี้ได้ตัดออกเลยเด้
สามารถเอาไปปลูกได้บ่ตัวนั้น
เออ ค่ะ ป่งแล้วเลย มันคันขุดออกก็ไปปลูกได้เลย แต่เอาลงไปปลูกก็มันบ่ได้
ตายเขาเหรอ
มันบ่คือเฮาซื้อมา
เอาบ่
เอาบ่วะ
เอา
มันคือสั่นแท้ เพราะว่าเฮาบ่ได้แกงในมื้อนี้ เฮาจะดองไว้นะ
ต้นนั้นเด้ซะ เอาเยอะ
ทำพันธุ์อยู่วะ ทำพันธุ์ละ
ต้นนั้นก็เฮ็ดพันธุ์บ่
ไม่ค่ะ มันน้อย
มันน้อยแล้วบ่เอาบ่
มันน้อยแหละ บ่เฮ็ดพันธุ์
สับปัวๆ เหลืออยู่เหลือกินอยู่พี่น้อง เพราะเพิ่นหน่อไม้นี่ เพราะว่ามันออกหลายแล้วสอง
ยังแต่อย่างหนึ่งเด้อ
หยัง
เห็ด
เห็ด <laughs> เห็ดนี่เป็นอันหยังที่ยังบ่ประสบความสำเร็จ ก็คือยังปลูกบ่ออก
บ่ออก ไปเอามาแล้ว มาบด เมื่อยแต่บดแล้ว จนเครื่องบดสิตายเลย
เดี๋ยวกำลังลองอันเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอันตักเต่านะ มันสิออกบ่ แต่เขาว่ามันปลูกง่าย
บ่หลายนะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็หักแล้ว
เมื่อวานนี่ก็หักบ่
เมื่อวานนี่ก็หัก
หักไปแกงบ่
เมื่อวานนี่ ดอกมัน
มา ป๊าดโธ่
ตัวนี้เอารถเนาะ
เปลี่ยนใจ ชึบ มา นี่
เอาตัวนี้อีก
ใช่
ตัวนี้
เอาตัวไหน
นี่ พวกนี้มันจะขึ้นโคนเลย จะเอาออกมาแล้ว ปล่อยตัวนี้ขึ้น เอา
ดี ตัวนั้นหน่อใหม่นี่ ตัวนี้เด้ซะ
ปล่อย อันปล่อยขึ้น
เบิดคู่นี้ อ๋อ
เพราะว่ามันขึ้นโคนแล้วตอนนั้น
ปล่อยบ่นี่
ไม่ปล่อยค่ะ เนี่ย
ปล่อยแล้วหนึ่ง
ปล่อยอันหนึ่ง
ตัวนั้นก็ขึ้นโคนแล้ว
ขึ้นโคนแล้วก็ปล่อยให้มันออกมาเลย
ตัวนี้เป็นไม้บงหวาน
บงหวาน
โอ้ คือหน่อขาวแท้นั่นน่ะนะ
ปล่อยให้นางขึ้นซะ
นั่นน่ะนะ
กินบ่นี่นะ
โอ้ย อยากเหรอ
นี่ เอากินได้เลย บงหวานเพชร
บ่ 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 นี่เด้ซะ ตัวนี้บ่เอาบ่ ช้างล้างอยู่นี่ หรือสิปล่อยให้นางขึ้นอีกบ่
ว่าจะปล่อยให้นางขึ้นอยู่ เอาชุดนี้ออก
แล้วแต่ ปล่อย
เพราะว่าบ่ปล่อยไว้หลายดอก สามอันแล้วก็พอ
ปี สี่อัน ปีละสาม ปีละสามอัน สี่อัน หน่อไม้บงหวานนี่ก็ออกหลายคือกันเด้อพี่น้อง นี่
แต่ว่ามันพันธุ์แบบเบอร์ 4 มันบ่ใหญ่
เนาะ
เบอร์ 1 นะ ส่ำขวดนี่นะ ถ้าเบอร์ 1 นะ อันนี้นะเบอร์ 4
เบอร์ 4 นี่ จะไปบ้านนี้จะก็เอาเบอร์ 1 เลย
เบี้ยละ 500 ค่ะ
หา
เออ
เบี้ยละ 500 พู้น
แม่นแล้ว
โพดโพ ไม่ไหวมั้ง
คันเอาก็น่าจะเอากออันเดียวหั่นแหละ
เอากอเดียว
บ่ไหว
เบี้ยละ 500 ป๊าดโธ่
ค่าสี่เบี้ยนะได้อยู่ 1,200 นี่นะ เฉพาะบงหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้เบอร์ 4 แบบ มันสิถืก
พันน้อย
เบี้ยอยู่ละ 100
พันน้อย เบี้ยละ 100 บัดพันใหญ่ผัดตก เบี้ยละ 500 บ่ไหวนะ แพงเกิน
น่าจะซื้ออยู่ดอก เบี้ยหนึ่ง มาเพาะพันธุ์เอาอีก
มาขยาย
มื้อนี้เนี่ยออกมื้อนั้นนะลืม เลย บ่มี มันบ่ออกแล้วบัดนี้น่ะ
เบิดละ ช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะขึ้นโคนจักหน่อย
ค่อนข้างที่ขึ้นโคน เพราะว่าไก่สะออก สะออกเบิด
บ่ได้เอา
บ่ได้ไปเอามันแล้ว
บ่ได้ไปเอามาอีก กอละสอบ กอละสอบ คือสิคัก ตัวนี้เด้ซะ
ให้เพิ่นขึ้นเลยนะ
ปัว อ่ะ เบิด
เบิดแล้ว
อื้อหือ ยังคักอยู่ ปัวปัวปัวอยู่ บ่ได้ไปหาหน่อไม้อันป่าอีกบ่เดี๋ยวนี้
อยากไปอยู่
จักมื้อเนาะ หามื้อใดว่างๆ จึงไปป่าเนาะพี่น้อง
ไป อยากไป บ่แม่นว่าอยากกินนะ มันม่วน
มันไปแล้วมันมีแต่หน่อใหญ่ๆ
ไป กลับ
ไป
เมียน
โอเคเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าสองเอื้อยน้อง
มาแต่หาเห็ดปวก แต่บ่ได้จัก
ขอเก็บภาพบรรยากาศหักหน่อไม้อยู่หลังบ้านไว้ส่ำนี้ก่อนละกัน บ่สุขทุกคนก็ได้หลายพอสมควรเนาะพี่น้อง จนสิเต็มถัง
จนสิเต็มถังแล้วนี่
ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ลงไปเลาะท่งจักหน่อย ไปเบิ่งน้ำไฮ่นาก็บกหลายเติบเลยล่ะ เดี๋ยวจักมื้อสิลงไปส่อนพี่น้อง เพราะว่ามีแมงดา น่าสิโตใหญ่เลยนะ
แล้วก็อยู่นี่นะ ไฮ่เทิงสุดนี่เห็นฮวกหลาย
ๆ ไฮ่เทิงสุดนี่นะ มีฮวกด้วย
มีฮวกที่จ้าที่จ้า
เดี๋ยวสิลองชวนพี่จิว เพราะว่าป้าดานั้นลาวบ่ไหว มันล่ม เมื่อยว่าซั่นมื้อนั้นน่ะ อ๋อ ลงไปส่อนนั่นสองรอบ ข้อยบ่ไหว ข้อยบ่ไหว
ไปส่อนมาลงหาได้จ้ะ
คือกัน อยากล่มคือกัน แต่ว่านางอยากตาย แต่นางสู้ อันนั้นมันถืกเด้
เออ
<laughs> โอเค
นางอยากตายแล้วนางบ่สู้
นางบ่สู้ บ่ค่อยถืก นางบ่ค่อยมักปานใด โอเคพี่น้อง ไปแล้วเด้อ สบายดีเด้อ